มาครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูคาดว่าสิไอ้นั่นครับ ก้อยตับหวานครับพี่น้อง หั่นผักก็เด้อครับผม หั่นหอม หั่นหอม วางลงนี่ละ ฝนตกหากะหยุดครับพี่น้องเอ้ย โอเค เน้นผัก ใบมะกรูดก็บ่มีไว้ดับคาว เอาโลดครับ อยู่หอพักตามนี่แหละ เอาครับ เสร็จแล้วครับ บาดนี้ หั่นผัก มาครับ หั่นตับก่อนครับ ตับมา เอา 4 คูณ 4 แล้วเนาะครับพี่น้อง จั่งสะใจ ตอนน้อยมันบ่แซ่บ ใหญ่เลย เต็มปากเต็มคำไปเลย สะใจดี ต้องแบบนี้นะครับ ก้อยตับหวานใส่สไบนางขาวครับ เหมาะ โอเคครับ ครับ ก้อยนะครับ ปาดก่อน โอ้ย ผิดทาง <laughs> สมองคือบ่เข้า <laughs> ปาดมีดก็ผิดทางว่ะ แบบนี้แหละ นี่แหละครับ ถึงทางแล้วนะ โอ้ย ไปซูนแต่กล้องมือก็ได้ เอา โอเคครับบาดนี้ พี่น้องเอ้ย รอชมเด้อครับบาดนี้ เดี๋ยวมาปรุงนำกันครับผม มาครับบาดนี้พี่น้อง ใส่ตับลงไป ก้อยรวมกันโลด คำใหญ่ๆ โอ๊ะๆ เลยครับผม ตับ คลุกลงไปโลด ผ้าขี้ริ้ว สไบนาง 30 กีบบ่ หรือหยังก็บ่รู้ เอิ้นว่าหยัง ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ เครื่องปรุงอยู่หอพัก เพี้ยก็มีอยู่ครับ ผมบ่ใส่อะ ก็ใส่น้ำปลานี่นะครับ บ่ใส่หลายเนาะ ใส่หลายสิเค็ม ผงนัวครับผม โอ้คือลงหลายแท้ <laughs> ข้าวคั่วครับ อุ้ย คั่วหอมๆ บ่พอจะใส่อีกพริกป่นจักหน่อยครับ พอใส่อีก โอ้ ตับหวานเลยเอ้า เนาะซูนแต่กล้อง ไม่ได้ใส่น้ำเพี้ยวะ พี่น้อง ใส่เลือดบ่ครับ นี่ครับ แดงนี่ครึ่งแล้วครับ <laughs> ตอนใหญ่ใช่ครับว่ะ มือน้ำลายแตกเลย ซิมเบิ่งก่อนเด้อครับ ใส่น้ำปลา ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ ใส่ผักครับพี่น้องบาดนี้ ใส่ลงไป ไม่ต้องอีหยังมากมายหรอกครับ กระเทียมงัดลงไป <laughs> เอาคนบาดนี้ครับพี่น้อง มาครับบาดนี้ เดี๋ยวไปซิมมือก่อนเลยครับจะปรุงเพิ่มอีกครับผมเอาสำนี้แหละครับผม <laughs> มาครับบาดนี้ครับ ใส่พริกลงไปครับ เพิ่มสีสัน น่ากิน สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนครับผม ลุงป้าน้าอาครับ เอาให้หมดโลดพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาครบชุดเลยครับผม <laughs> มื้อนี้กะวันหยุดครับผม ตื่นแต่เช้าไปซื้อตับมาก้อยครับ ตับหวาน ก้อยตับหวานใส่ไอ้สไบนางครับ สไบนางสีขาวนะครับ ผักมีหลายอย่างอยู่ครับ เอ้า มาๆ ครับ เว้าหลายมันสิหลงครับพี่น้อง จัดๆ ครับผม จัดตับก่อนเลยล่ะครับ เฮ็ดแล้วตั้งนานแล้ว พัดลมเพดานเป่าเลยครับ สิคายเครื่องหมดเลยเด้ ใส่แต่เลือดครับ เพี้ยบ่ได้ใส่ครับพี่น้อง ทีแรกว่าสิจุ เปลี่ยนแนวอะครับ <laughs> ลองก้อยเบิ่ง นี่ครับ แซ่บๆ นำกันครับผม หวานดี มีผักสะแงงบ่ครับ กินกับผักสะแงง ก้อยใส่สไบนางครับ ข่าก็มี <laughs> ข่าลวก แซ่บๆ นำกันครับพี่น้อง ไว้ใส่ละ พริกก็จนเน่า เน่าครึ่งนึง ข้าว 5 บาทครับ อยู่หอพักครับ <laughs> อยู่กรุงเทพฯครับ เมื่อกี้มื้อเช้าเนี่ยเอาไปตั้งไว้ข้างนอกครับ โต๊ะที่ถ่ายทำข้างนอก แดดมาครับ แดดไล่ เหลียวบ่เห็นหยังเลย ได้ย้ายเข้ามาข้างในครับพี่น้อง <laughs> เขาเอิ้นผักหยัง ผักติ้ว ผักกระโดนบ่ ตับสดๆครับพี่น้อง ผักแพว มะระครับ เอ้ย บ่แม่นมะระ ยอดมะระ ของแซ่บ ต้องแบบนี้ครับ นี่ล่ะ ซดน้ำครับ อื้อหือ ตับเลยครับ พี่น้องครับ คูณสองครับ ผ้าขี้ริ้วขาวครับ มื้อนี้เปลี่ยน บ่ได้เอาผ้าขี้ริ้วดำครับ แซ่บๆนำกันครับผม อื้อหือ หวานครับ ผักก็หลายอย่างครับ เยอะแยะ สไบนางครับ อ่อนดีครับ คูณสองได้พี่น้องเอ้ย ใช้โทรศัพท์ถ่ายบ่ค่อยชัดปานใดครับ ผักหลาย ผักหลายอย่างก็กินได้เป็นอันใดครับ <laughs> แซ่บ ผักกะแงง สไบนาง หมดแล้วข้าว 5 บาท แซ่บแซ่บ ตับหวานพี่น้องเอ้ย ครับ คูณ 3 ครับ <laughs> หวานครับพี่น้อง ข้าวหมด ตับเน้นๆ สายขมครับ ยัดเข้าไป สไบนาง ข้าวหมดแล้วกินเล่นครับพี่น้อง ผักติ้ว ตับหวานครับพี่น้อง สะท้อนแสงครับ ขมอำลำ เว้าแล้วผมก็ลืมใส่บี <laughs> บ่เป็นหยัง บีผมขวดบักใหญ่ครับ เอาครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับผมครับ พอดีหอมปากหอมคอครับ ใส่ตู้เย็นไว้ครับ แล้วค่อยมากินต่อ <laughs> ยามแลงครับ นอนตื่นหมดแล้วครับ วันหยุดครับมื้อนี้ครับผม ขอบคุณหลายๆครับผม ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องผมเด้อครับ FC กับเพื่อนช่องอื่นๆ หลายๆคนครับ ที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์ผมทุกคนก็ได้ครับ ขอบคุณมากๆครับผม ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ผมก็เว้าบ่ค่อยเก่งหรอกครับ เว้าผิดเว้าถูกนะครับผม <laughs> สวัสดีครับผม